สำหรับพศนี้นะคะเทรนด์สุขภาพนะคะ การดูแลตัวเองเนี่ยมาแรงทีเดียวเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากแก่ก่อนวัยนะคะ หนีไม่พ้นค่ะสำหรับการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ฟิลเลอร์ตัวที่มาแรงนะคะ ก็หนีไม่พ้นฟิลเลอร์ยี่ห้อ Belotero ตัวนี้นะคะ ฟิลเลอร์ Belotero นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟิลเลอร์สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะคะสำหรับฟิลเลอร์ตัวนี้นะคะ ก็จัดว่าถือว่ามีความปลอดภัยสูงนะคะ แล้วก็ยังได้รับ อย.นะคะ ทั้งจากไทยแล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ ฟิลเลอร์ยี่ห้อ Belotero นี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีด้วยกันค่ะ แต่ละสีนะคะ มีความแตกต่างกันยังไงเหมาะสำหรับฉีดตรงไหน วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะค่ะ เริ่มกันที่ฟิลเลอร์ตัวแรกนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Belotero Volume นะคะสำหรับตัวนี้ก็ตามชื่อค่ะ ก็เป็นการเพิ่ม volume นะคะ ลักษณะเนื้อของตัวนี้เนี่ยจะมีความค่อนข้างแข็งที่สุดค่ะ คงตัวมากที่สุดนะคะ สามารถขึ้นรูปได้ดีค่ะ เหมาะสำหรับการฉีดที่บริเวณชั้นลึกนะคะ เหนือกระดูกนะคะ สามารถแก้ปัญหาได้ในพวกหน้าตอบนะคะ ขมับยุบ หรือว่าในคนที่มีชั้นใต้ตาที่ค่อนข้างลึกนะคะ หรือสามารถฉีดบริเวณคางเพื่อเติมคางให้ใบหน้าดูเรียวเนี่ยก็สามารถฉีดได้เช่นกันค่ะ รับรองนะคะว่าได้ทรงที่สวยค่ะ แล้วก็อยู่ได้นานมากสุดถึง สอง ปีด้วยกันเลยค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากฉีดบ่อยๆนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นที่สองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้ก็จะมีชื่อรุ่นว่า Belotero Intense นะคะ ฟิลเลอร์ตัวนี้นะคะ จะมีเนื้อที่ค่อนข้างยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ มีความแข็งรองลงมาจากสีม่วงนะคะ ที่จะมีความแข็งที่สุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะสามารถขึ้นรูปได้นะคะ ได้ทรงสวยไม่เป็นก้อนนะคะ เหมาะกับการฉีดอะไรนะคะ ก็จะเหมาะกับการฉีดบริเวณปากนะคะ ก็จะสามารถได้ทรงที่ต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปากเกาหลีหรือว่าปากสายฝอนะคะ หรือก็จะสามารถฉีดบริเวณร่องแก้มนะคะ ร่องแก้มลึกเนี่ยก็สามารถเติมเต็มได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะอยู่ได้นานประมาณ สอง ปีเช่นกันค่ะค่ะสำหรับฟิลเลอร์ตัวที่สามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ ชื่อรุ่นตัวนี้ชื่อว่า Belotero Balance นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เนื้อเนี่ยก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะคะ สามารถแก้ปัญหาได้ดีในบริเวณริ้วรอยที่ลึกถึงปานกลางนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการแก้ปัญหาบริเวณร่องแก้มนะคะ ร่องน้ำหมากนะคะ หรือว่าจะเป็นแก้มตอบนะคะ หรือว่าแก้ปัญหาเรื่องใต้ตาชั้นลึกเนี่ยก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ได้นานปีครึ่งถึงสองปีค่ะ ค่ะ และฟิลเลอร์ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีเหลืองนะคะ ตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า Belotero Soft ค่ะ สำหรับตัวสุดท้ายเนี่ยจะมีเนื้อที่นิ่มที่สุดละเอียดที่สุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการเก็บบริเวณริ้วรอยชั้นตื้นนะคะ ก็จะมีความสามารถในการกลืนกับผิวได้ค่อนข้างดีค่ะ เหมาะสุดกับการเติมบริเวณใต้ตานะคะ ตัวนี้จะเก็บรายละเอียดได้ปังมากค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะจะอยู่ได้นานประมาณหนึ่งปี ค่ะและนี่นะคะก็คือฟิลเลอร์ Belotero นะคะทั้งหมด สี่ สี สี่ รุ่นด้วยกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากฉีดฟิลเลอร์นะคะแต่ไม่รู้ว่าต้องฉีดตรงไหนดีนะคะก็สามารถถ่ายรูปใบหน้านะคะหรือบริเวณที่กังวลเนี่ยส่งเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญและหมอเองเนี่ยก็จะได้ประเมินปัญหาได้อย่างตรงจุดนะคะให้คนไข้นะคะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่มีความมั่นใจขึ้นได้แน่นอนค่ะใครอยากดูดีนะคะต้องมาที่ AAC ค่ะ All About Clinic นะคะ